สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรีชนะพันธ์ครับ มื้อนี้วันอังคารนะครับ พี่น้อง
ที่ทำไมวะ
ได้เอา
ให้ผู้เก็บเนี่ย
เจ้าสองกุ๊กนะครับเพราะท่านมีซื้อนะครับ
ที่ผู้เก็บ
เจ้าน้องอีกุ่มก็ได้ <laughs> ฟอบานเปียวมาเป็นบ้านน้องอีกุ่ม นะครับนกตัวนี้เป็นนกเพิ่นต่อได้โยอำเภอเกษตรวิสัยพี่น้องนะครับต่อได้ช่วงเดือนประมาณเดือนเจ็ดเดือนแปดนะครับก็จะเป็นซุมื้อนี้ก็จะเป็นเดือน กรกฎาเนี่ยประมาณมิถุนากรกฎานะครับอายุกงสิครบปีหนึ่ง เป็นนกสองกุ๊กหอยนะครับ เสียงกลางไงนะครับ อ่าคือว่าสิเป็นแล้วพี่น้องมื้อนี้แล้วแหกนะครับวันอังคาร พอสูตรผมขันแอบนกไม้นี่สิแอบวันอังคาร พอเพิ่นว่าเป็นวันแข็ง นกจังสีเก่งว่าซั่นหนุนกันไปว่าลางคนก็บ่เกี่ยวนะครับ บางคนเพิ่นเดียวก็ว่า บ่เปรี้ยวดอกมันตัวสิขันกับขันคือเก่าบ่ว่ากันพี่น้องอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะครับเป็นหยังมือแต่งงานมือบวชมือขึ้นบ้านใหม่บ้านเก่าก็ต้องมีฤกษ์มียาม คติเดียวกันพี่น้องนะครับมีฤกษ์เกิดฤกษ์แต่งงานนะครับ แต่ว่านกนี่ผู้เฒ่าครูบาอาจารย์มันพาแอบเพิ่นก็แอบวันอังคาร วันนี้เลยเอาขึ้นแอบนะครับพี่น้อง ผมเสียวไปใบปลาจีนครับนกตัวนี้ ก็ว่าอายุของพ่อปีนะครับก็สิฝึกอยู่ปลาจีนเลยครับแต่ว่าแอบไปก่อน นะครับคือเจ้าเลี้ยวหอยนั่นแหละผมก็แหกไว้แล้วจังเอาไปผุ่นนะครับ เอาลองมือพี่น้องบ่รู้ว่าบ่ขันแน่นอนนะครับมันตื่นนะครับให้หูจักกระซื้อนะครับแหกเอามือซื้อๆนะเขาเอิ้น ครับเอาลองมือน้ำกันครับผม พี่น้องอยู่ตั้งต้นไม้แล้วครับ ดินเนี่ยดินนะครับผมหาทางออกบ่เคย เอาไว้จักชั่วโมงกว่าๆนี่ครับจังหน่อยก็เสียวลงพี่น้องกินของง่ายแล้ว นะครับให้หูจักซื่อๆว่าเป็นจังไดนะพี่น้อง ที่จริงผมบ่ทันได้อยากไปดอกครับแต่ว่าคันเอาไปไว้พุ่นโอกาสที่สิได้แหกได้แอบเออได้แอบ ได้ฝึกนะครับมันดูกว่าอยู่นี่เพราะอยู่นี่โดนๆผมจังได้มานะแต่เห็นอยู่ปาจีนมันก็ไกลกรุงเทพ ผมออกมาหาน้องผมก็ เอาไปฝึกแดงสินะครับนกกระหลายน้ำมีโอกาสที่สิได้เฉลยกระหลายกว่า นะครับ สำหรับเจ้าน้องอีกุ่ม นกตัวนี้เขาจะต้อได้ยมเพื่อเกษตรพี่น้องนะครับเป็นดงบันสิงไข่นะ ผู้เฒ่าก็มันก็ว่าดงนี้นกเลี้ยงได้นั่นแหละครับก็เลยเอามา เอามานำเพิ่นเป็นนกตอนนั้นอายุกงสองเดือนนะครับผมมาเกี่ยวเขาแล้วผมมาเอามา สองสามเดือนนะครับตอนนั้นประมาณ พีกาท่านว่าวนะครับ เริ่มนิ่งแล้วครับพี่น้อง ยืนแล้ว เอาจะในจังหวะกันครับผม เป็นเฉลย แต้มแรกของปีหกหกพี่น้องนี่นะครับ ผมสีเอากลับบ้านไปไว้บ้านนะครับไปช่ำไว้บ้านเป็นเฉลยเจ้ามิตรภาพครับผม เฉลยแต้มแรกของปีหกหกครับสนับปีกไล่ดีแล้วก็ ขี่ก่อนใหญ่ดีพี่น้องนะครับขันแล้วครับผมขันแล้วเสียงกลางๆนะครับเดี๋ยวเสียวกลับบ้านเมื่อแรกนี่ครับไปช่ำไว้บ้านนะพี่น้อง ปีใหม่ปีหกเจ็ดอายุครบปีหนึ่ง ก็เกิดว่าสิได้แอบอยู่ครับผมเบื้องไล่ปีกเบื้องหยังงามครับประทับใจ เฉลยแต้มแรกของปีหกหกนะครับเฉลยจะมิตรภาพตอนนี้มิตรภาพกะไปอยู่นครสวรรค์กับอาจารย์ต้นนะครับผม นี่แหละครับนก นกชำนะ นี่คือขัดไว้แล้วนะพี่น้องอันนี้ขัดไล่แล้ว ส่วนความเก่งนี่ จังฝึกเอาครับผม อากาศร้อนครับพี่น้องต้องดูแลใส่ใจจังหน่อยครับ สำหรับแนวใส่เขาได้ครับเด้อนี่ท่านใดสิ บ่เคยเห็นว่าเฮ็ดแบบใดว่าซั่นใส่แบบนี้ครับนี่ ใส่แบบนี้ครับ ในกรง ตอนนี้เลยอยู่ประมาณสี่ใบครับสี่ใบนะครับท่านเพิ่นโอนเงินมาหลายหลายคนแล้วครับมื้ออื่นก็จะได้จัดส่งนะครับเทิงดินเอียดเทิง ที่ใส่เขานกครับผม ใบละหนึ่งร้อยบาทไม่รวมส่งนะครับ นี่ครับเป็นนี่แหละนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับใส่ในกรง บ่ให้นกขี่ใส่ได้นะครับพี่น้อง อ่ะประมาณนี้แหละครับ มา เอามาหอดปลาจีนแล้วครับพี่น้องสำหรับตัวที่ฝึกมาครับเมื่อเช้านี้ ประมาณจักคนละเขาพรรษาไปแล้วครับจังสิออกฝึกอีกนะครับ สองตัวนี้ผมสิฝึกอยู่นี่ครับผม เจ้าเลี้ยวหอยกับ เจ้าน้องอีกุ้มนะครับนี่ ไหวปลาจีนแล้วนะครับอยู่น้ำหนองไส้ เปลี่ยนน้ำให้เรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ก็อายุกงปีสองเดือนพี่น้องนี่ อยากดินแน่อยู่ครับเดี๋ยวจะในจังหวะกันอีกทีหนึ่ง ส่วน นกป่าเขาเจ้าก็บ่ค่อยหาวดอกพี่น้อง ยินฟังอยู่ก็บ่ทันได้ยินเสียงขันนะครับ ต้องรออีกจักหน่อยฝนลงนี่แหละครับผม สิออกมาหาต่อคือเก่าครับอยู่ป่าจีน มาแรกเนี่ยผมจะเดินทางกลับครับพี่น้องครับ กลับไปร้อยเอ็ดนะครับไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน นี่ครับเจ้าเลี้ยวไห่ อ่างสามคำนี่ครับนี่นกฝึก แต่ปีนี้นะจะได้เห็นผลงานครับพี่น้อง
เอามามากินเลยไหม คิดอยู่อ่ะ
อ่ะประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
อ๋อนี่บ่กินหรอกบ่หลาย